ถ้าคุณใส่ปี๊บอลูมิเนียมข้างหลัง แล้วแฮนด์สั่นเราคือพวกกัน ขี่ไปขี่มาอยู่ดีๆ เห็นสาวอยู่ข้างทางจะปล่อยมือโชว์ก็ทำไม่ได้ วันดีคืนดีก็เลยเอาไอ้ปี๊บตัวร้ายเนี่ยออก สรุปว่าหาย หายเฉยเลย แล้วใครที่บอกนะครับว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คหลังเซ็ตโช้คหน้าเนี่ยแล้วมันจะหายเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันช่วยอะไรไม่ได้เลย ก็เลยอยากลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยนไปใส่เป็นกระเป๋าล่ะมันจะช่วยได้ไหม แล้วตัวที่เห็นอยู่นี่ก็คือ SHAD TR50 นะครับเป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำของ SHAD ซึ่งแน่นอนแหละมันต้องช่วยได้อยู่แล้วเพราะน้ำหนักมันเบามากนะครับแล้วกระเป๋าเนี่ยก็ยังมีที่เก็บของให้เหลือเฟือเลยนะครับแล้วดูภายในกระเป๋าดิโอ้โหมันช่างกว้างอะไรกันขนาดนี้เนี่ย แล้วเขายังแถมตัวดันทรงมาให้ด้วยนะครับเผื่อใครติดกระเป๋าไว้เฉยๆเอาไว้เท่ๆตัวดันทรงก็จะช่วยให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมันอยู่ทรงสวยงามนะครับและนี่ก็คือสายสะพายนะครับแล้วก็ถุงคลุมกันน้ำเผื่อเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยเราต้องใช้มันนะครับตัวล็อกก็แสนจะง่ายแค่บิดกุญแจก็ใส่ได้แล้ว แถมหน้าตาก็ยังดูดีนะครับเหมาะกับสายลุยสายเดินทาง เพราะตัวนี้เนี่ยถอดออกมาเป็นกระเป๋าสะพายก็ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ อันนี้มันไม่ใช่ทางของเราเลย ก็แค่อยากเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครใส่ปี๊บอลูมิเนียมข้างหลังแล้วแฮนด์สั่นเนี่ย ก็ลองเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าผ้าดูกันก็ได้นะครับ แต่แนวของผมก็ยังเป็นปี๊บอลูมิเนียมอยู่ดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ได้ถอดทิ้งหรือขายนะครับ ถอดมา test เฉยๆ